หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูบาอาจารย์กำลังทำวัตรสวดมนต์นะครับ อยู่ด้านนี้ใกล้ๆ กันนี้นะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ แอบมาถ่ายที่โรงครัวนี่นะครับ โยมกำลังเตรียมสำรับกับข้าวนะครับนี่ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าภัตตาหารลงแล้วนะครับนี่ มื้อนี้คุ้มใดหื้อมื้อนี้หื้อ จักเตีย มื้อนี้คุ้มใดหื้อมื้อนี้หื้อ หมู่ 5 กับหมู่ 9 หมู่ 5 กับหมู่ 9 นะครับ วันนี้หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แม่ครัวนะครับ ส่วนคนเดิมๆ ก็คนเดิมอยู่นี่นะครับเนี่ย หมู่ 5 กับหมู่ 9 นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัววัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ โยมมาทำกับข้าวนะครับนี่ ถวายพระทั้งเช้าทั้งเพลนะครับ อันนี้เฮ็ดหยังนอนี่หื้อ สาธุนะครับนี่ กำลังซาวข้าวบ่นี่ เลือกข้าวนะครับ เอาหินไว้นะครับ ส่วนข้าวนั้นทิ้งนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ ต่างท่านต่างคนก็เตรียมทำภัตตาหาร มันอยู่ใกล้กันนะครับ ที่ทำวัตรสวดมนต์กับที่เตรียมภัตตาหารนะครับ แต่จะมีที่เขาทำภัตตาหารต่างหากข้างนอกนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ พื้นที่ 3 ไร่กว่าๆ นะครับ วัดศรีบุญเรือง บ้านหาดแพง ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ วัดน้อยๆ แต่บริหารจัดการดีนะครับ ใช้งานได้ทุกตารางนิ้วเลยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงครัวของวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ โยมมาตั้งแต่โน้นนะครับ ตี 2 ตี 3 นะครับ ตอนนี้ตี 4 กว่าๆ นะครับ มาทำภัตตาหารถวายพระนะครับ ทั้งภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลนะครับ จะแบ่งเป็นคุ้มนะครับ วันนี้ไม่รู้คุ้มไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ สับปะรด กำลังเฮ็ดหยังล่ะนี่ แกะสับปะรดนะครับนี่ เปลือกมันใส่การบ่ได้บ่ เปลือกมันแหม
เอาไปให้หมูค่ะ
เอาไปให้หมูเนาะ ใส่ปลาแดก นี่นะครับนี่ แผนกของหวานนี่คัดแต่คนหน้าหวานนะครับ <laughs> อิหยังนะครับ โยมตกใจเลยนะครับ พอบอกว่าหน้าหวานนะครับ หวานตานะครับนี่ <laughs> ความหวานก็จะตามน้ำหนักของคนทำนะครับนี่ แผนกส้มตำนะครับนี่ ตำตอนเช้าหรือตอนเพลนี่แม่ ตอนเพลนะครับ โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยปานใดก็ได้ มาโลกโปกเปียกโลกก็ได้ดอก บ่แซ่บบ่ เอ้า <laughs> นะครับ อันนี้น้อยตัวมันคาเขียวบ่แม่นบ่ <laughs> นะครับ สงสัยจะไม่ใช่แล้วนะครับ กำลังสีอีหยังอยู่นี่แม่
ใส่ไข่เจียว ไข่เจียวทรงเครื่อง ใส่กระเทียมไข่
ไม่รู้เส้นอะไรนะครับนี่
เส้นปูอัด
ปูอัด เด้อนะครับ เอาไปใส่หยังบาดนี้ ใส่ไข่เจียวนู่นนะครับ ไข่เจียวอยู่นู่นนะครับนี่ ป๊าด สับเป็นพิเศษเลยนะครับ มะละกอ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับนี่ คุ้มใดหื้อนี่หื้อ นึกถุงไม่ออกเลยนะครับ หมู่ใดบาดนี้
ไทยค่ะ
หมู่ถิ่นไทย โอ้ย
หมู่ 5
นะครับ บ้านหาดแพงนี้ก็แล้วกันนะครับ สงสัย แผนกนึ่งข้าวหุงข้าวนะครับ วันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ โยมกำลังเตรียมภัตตาหารนะครับ คนทำไม่เป็นก็มาท้วงนะครับนี่ นึ่งบักอือบ่เนี่ย ฟักทองนะครับ วันนี้ถวายของเหลืองนะครับนี่ แผนกเจียว เจียวไข่หรือไข่เจียวเลย เด้อนะครับ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่แม่ครัวนะครับ ถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่แสดงว่าอร่อยนะครับนี่ <laughs> ถ้าแม่ครัวผอมนี่อาหารเพื่อสุขภาพนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตท้วงนะครับนี่ ญาติโยมนะครับ เตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ แต่ว่ามาแต่เช้าๆ นะครับ หาปืนไม่เจอนะครับนี่ <laughs> หาปืนไฟไม่เจอนะครับ <laughs> แผนกทอดไข่ ทอดไข่เป็นเมนูเช้าหรือเมนูเพลเหรอ ภัตตาหารเช้านะครับ เลยต้องรีบหน่อยนะครับ นี่มีทั้งเช้าทั้งเพลนะครับ ส่วนมากภัตตาหารเช้าจะเป็นภัตตาหารเบาๆ นะครับ เพลจะหนักหน่อยนะครับ แต่ว่ากับผมอาตมาภาพนี่ส่วนมากก็จะได้แต่ภัตตาหารเช้านะครับ ภัตตาหารเพลได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> เน้นตอนเช้าเป็นส่วนมากนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับ อยู่ที่บ้านหาดแพงนี่นะครับนี่ เด้อนะครับ กลิ่นมากระทบจมูกแล้วนะครับ <laughs> กลิ่นไหม้นะครับนี่ <laughs> ยังไม่ไหม้นะครับนี่ โอ้ย คนท้วงนะครับ ใส่ปูอัดด้วยนะครับ ไม่รู้ใส่อะไรบ้างนะครับ นี่เครื่องปรุงร้อยอย่างพันอย่างนะครับ ใส่ใจนะครับ ใส่สับปะรดนำอยู่บ่ทอดไข่นี่แหม บ่ได้ใส่เนาะ อยู่ใกล้กันก็จริงนะครับ ไม่ได้ใส่ทุกอย่างนะครับนี่ ไปซื้อมาใส่บักนัดนี่แหม จัก <laughs> นะครับ แผนกทำก็ทำไป แผนกซื้อก็ซื้อไปนะครับ คนละแผนกกันนะครับนี่ โอ้ย คือเอาออกเกลี้ยงคักแท้ มันบ่แซ่บบ่ ตามันเนาะ เด้อนะครับ ไม่จำเป็นอย่าซื้อมานะครับ สับปะรด เพราะว่ามันออกยากเหลือเกินนะครับนี่ ตามันเยอะนะครับ นะครับนี่ กว่าจะได้เด้อ ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ เวลาฉันละแป๊บเดียวนะครับ ตาเยอะเหมือนตาสับปะรดนะครับนี่ <laughs> อันนี้เจียวไข่นะครับ เจียวไข่อยู่นี่ งานมะละกออยู่นี่นะครับนี่ วันนี้ไม่มีเทพบุตรเลยนะครับ มีแต่เทพธิดานะครับ มาทำงานที่โรงครัวนะครับ ผู้ชายบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ คุ้มนี่บ่มีผู้ชายบ่ผู้นี้เนาะ <laughs> นะครับ มีแต่เทพธิดานะครับ คุ้มนี้ หมู่นี้นะครับ หมู่อื่นจะมีผู้ชายมาบ้างนะครับ โอ้ มีเทพบุตรองค์หนึ่งเนาะ ผ่านมาให้เห็นนะครับ เสื้อขาวๆ นะครับ นอกนั้นก็มีแต่เทพธิดานะครับเนี่ย โยมเขาจะมาเตรียมภัตตาหารแบบนี้ทุกปีทุกปีนะครับ ช่วงงานปฏิบัติธรรม วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะครับ พอมีงานปฏิบัติธรรมความสามัคคีก็เกิดนะครับ แต่ละท่านแต่ละคนก็มารวมกันทำภัตตาหารถวายพระนะครับ มาแต่เช้าๆ นะครับ อยากให้เห็นนะครับ เพราะว่าที่อื่นก็คงจะคล้ายๆ กันนะครับ ช่วงงานปฏิบัติธรรมแต่ละที่นะครับ งานครัวนี่ถือว่าเป็นงานสำคัญที่สุดนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ นี่นะครับ ทอดไข่อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติ สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขา